เราจะให้คนนึงมาสวมเป็น character คนหนึ่งอ่ะมันก็ต้องดูทุกอย่าง
ใช่
ทุกอย่าง
หน้าตาแบบโหดมากแต่เสียงแบบ เนี่ยมันก็ไม่เข้า
แต่ถ้าเกิดคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆอ่ะแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะยังไงก็ไม่สำเร็จ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง OKAYD ติ๊ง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 กับเบนนะคะ แล้วก็
ไม่หยกค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้ค่ะ
ครับ ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ casting
Casting
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลที่ทีมงานแต่ละคนได้เจอมาเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าถูกหรือผิดแต่อย่างใด สิ่งแรกที่มองเวลาคนมา casting
หน้าตาค่ะ
character เราจะดูอย่างหนึ่งมันตรงกับบทไหมอ่า
อืม
บทที่สมมติว่ามีความแบบเคร่งขรึมหน่อย คนที่หน้าตาสมมติว่า friendly มาก็เราก็อาจจะแบบ เอ๊ะ จะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบางคนที่เรามองว่าเฮ้ยเขามีมุมที่มันเคร่งขรึมเหมือนกัน เราก็อาจจะเรียกเขามา cast คือพูดถึงตั้งแต่ส่งส่งมาในอีเมลนะ
โทนเสียง
เสียงสำคัญมาก เพราะว่าเราถ่ายหนังหรือซีรีส์อะเราก็ต้องใช้เสียงถูกไหมหน้าตาแบบโหดมากแต่เสียงแบบ เนี่ยมันก็ไม่เข้า มันก็อาจจะแบบขัดขัดกับ character ที่เราวางไว้หรือเปล่า
การพูดชัดไม่ชัดอีกเรื่องหนึ่งเพราะเวลาที่เราพูดไม่ชัดเนี่ยสื่ออารมณ์บางทีมันอาจจะไม่ตรง คนดูอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยการพูดฉาฉานไหมอะไรไหมมั่นใจตัวเองขนาดไหน เราจะให้คนนึงมาสมเป็น character คนหนึ่งอ่ะมันก็ต้องดูทุกอย่าง
ใช่
ทุกอย่าง
ทิกแท็กโทะทะเทะทึกทัก ทึกทิกทักเทะฮะ
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้ายันเส้นเสียง
การแต่งตัว
ถือว่าสำคัญมันเป็นการให้เกียรติมากกว่า ใส่ชุดนอนมา cast มันก็ไม่ได้หรือเปล่าอ่ะ มันก็ต้องแบบแต่งตัวให้เราเห็น character เขาชัดขึ้นด้วย
เหมือนอยากมาขายอะไรแล้วก็คุณก็ present มาว่าแบบอยากให้เราเห็นอะไรอะไรเงี้ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้รับบทอะไร คุณก็อาจจะแต่งตรงตาม character นั้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้อ่ะคุณก็แต่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจภูมิใจที่สุดกับการที่จะมาขายตัวเองอ่ะทำยังไงได้ให้เขาประทับใจในตัวเราอ่ะเพื่อให้แบบเฮ้ยอยากได้คนนี้จังเลย
ใช่ ใช่
<laughs> Yeah, boy.
ถ้าเกิดว่าแบบเขาอะเรียกเรามา cast แล้วอะเราอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่ตรงกับบทไหนบทหนึ่งที่ผู้กำกับหรือว่าทีมงานเนี่ยคิดเอาไว้เพราะฉะนั้นอะเรา
อืม
present ในส่วนนั้นอะออกมาให้มันแบบ
ชัดขึ้น
วิธีที่ทำให้เข้าตากรรมการ
นักแสดงทุกคนอะล้วนมีประสิทธิภาพ มี potential มีทุกอย่างเป็นมีของของตัวเองหมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะกับบทนั้นไหม มันไม่เกี่ยวกับว่าคนนั้นดีพอหรือยัง มันไม่ใช่ว่าทำยังไงให้เข้าตาอะไรเงี้ย จริงๆมันก็คือการที่เรามั่นใจในสิ่งที่เราพูดอะตอน OKAYD Casting เราจะมีการ break the ice กันโดยการถามคำถามอะไรเงี้ย โดยที่เราก็อยากรู้ความเป็นตัวตนของนักแสดงคนนั้น เราอยากรู้ว่าเขาจะสามารถฉีกได้ขนาดไหน เขาจะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง เขาอาจจะมีมุมที่ซ่อนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจ จริงๆแล้วอะอยากจะยกเครดิตให้กับพี่เต๋าสโรชา พี่เต๋าอะเป็นคน ถามตอนที่เล่นบทแม่แม่ของมินอะเขาว่าถามเราว่าเพราะอะไรถึงเลือกเขาแล้วเพราะอะไรแบบเห็นอะไรในตัวเขาถึงให้มาแสดงบทนี้จุดเด่นอะไรที่เราอยากได้มาเขาก็เล่นตามนั้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นคำถามที่สามารถถามได้เราสามารถถามตอนตอน
อืม
cast ได้เลยว่าเอ๊ะคุณมองเห็นอะไรในตัวฉันหรอถึงอยากให้ลองเล่นไซส์อันเนี้ยฉันจะดึงมาให้คุณดูนะอะไรเงี้ย
อืม โชว์ของของตัวเองออกมาให้มากที่สุดเราอยากโชว์อะไรให้ผู้กำกับเห็น
ช่วงให้กำลังใจคนที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดง
เราอยากจะบอกว่าใช้ passion ในการ drive ตัวเอง จริงเราเคยพูดอย่างนี้กับตอนรายการ Bear Hug เป็นตอนที่เริ่มต้นที่จะมาเป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้เริ่มจากที่ว่าคิดว่าจะทำได้คิดว่ายังไงเราก็ต้องทำให้ได้พอคิดว่าจะทำให้ได้ปั๊บเราก็มานั่งคิดแล้วว่าจะทำไม่ได้เราต้องทำยังไงบ้างมี step อะไรบ้างแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแบบขอคำแนะนำจากทางผู้ใหญ่ทำ research เยอะมากแล้วก็มานั่งดูว่าสิ่งที่เราทำมันจะมี potential ที่จะประสบความสำเร็จไหมโอเคหนังที่เขาประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างแล้วก็ list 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 เป็นใช้แบบเรียกว่า passion ในการ drive ให้ซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดอย่างนี้ดีกว่าพอมันเชื่อมั่นปั๊บว่าเราจะทำให้ได้อะเราก็ต้องทำให้มันเกิดให้ได้
เริ่มจากความเชื่อ เชื่อว่าเราทำได้ แล้วเราก็จะทำได้นะครับ
ใช่ ตราบใดก็ตามที่เรารู้ว่าเราอะกำลังทำในสิ่งที่เรารักอยู่อะถ้าสมมติว่าเราใช้ความพยายามในการทำสิ่งนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะสุดท้ายมันคือหนึ่งในกุญแจในของตัวความสำเร็จที่เราต้องการมาอยู่แล้วอะไม่ว่าไงก็ตามแต่แต่ถ้าเกิดคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆอะแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอะยังไงก็ไม่สำเร็จเราสามารถมองเห็นนักแสดงคนนั้นได้เลยนะว่าเขาอยากเป็นนักแสดงจริงๆอะขนาดว่าแบบต่อให้บทไม่ตรงนะแต่เรายังอยากให้โอกาสเขาว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงแบบ
อืม อืมอืมอืม
อยากทำงานกับเราขนาดนี้อยากเป็นนักแสดงขนาดนี้เขาจะทุ่มเทให้เราขนาดไหน
มั่นใจไว้ดีที่สุดอย่าไปกลัวอย่าไปแบบเขินอายถ้าเรากลัวเราจะไม่ได้ลองทำเลยทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเองอย่าแบบไปมองว่าคนนู้นคนนี้สวยกว่าคนนู้นคนนี้เก่งกว่าเราก็เก่งเหมือนกันเราก็สวยในแบบของเราเพราะฉะนั้นลุยค่ะ
ลุย ลุย โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องการ casting เสร็จแล้วเนาะยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะยังไงก็วันนี้เราไปกันแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย